ป๊าป๊ากับน้องอเล็กจะพากันไปเก็บเชอรี่นะคะ บ่ค่อยดกนะคะ ปีนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขากับแบบหลังจากที่เขากลับมาจากเที่ยวนะคะ เขากับแบบว่าร่วงลงหมดแล้วเนาะ สุกไวมากๆค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าป๊าป๊ากับน้องอเล็กจะเก็บได้บ่นะคะ จะมีเชอรี่ให้เขาเก็บบ่นะคะ
Old one.
กินได้ไหมลูก
Yeah.
มันแก่
Yeah.
<laughs> หรือ ว่ามันแห้ง
I like it.
มันแห้งหรือเปล่าเช้า
Look here, he broke.
เนี่ยมันแห้งหมดแล้วเนี่ย
Look, he broken. Look here, broken.
มันไม่ค่อยดกเลยปีนี้น่ะ
Why he broken like this? Why he broken like this?
เดี๋ยวแม่จ๋าก็จะ ขึ้นบันไดนะคะ
Yeah, Mama.
ตาม
Anything?
ป๊าป๊ากับน้องอเล็ก
Yeah, Mama. This one for you.
ไปเก็บ
Yeah. This old one. This old.
ไหน
This old.
กินได้ ชิมดูหวานไหม
My one.
ฮะ
One.
หวานหรือเปล่า
Nine. Yeah, Mama.
ไม่
One, one. Only one. That's one, you see?
เนี่ยมันไม่ค่อยมีแล้วเนี่ย
Anyone. Anyone, anyone.
โอ้เก็บให้เต็มกล่องนั่นแหละ เดี๋ยวแม่จ๋าขึ้นไปแค่นี้ละค่ะ <laughs> บ่กล้าขึ้น อีกอย่างหนึ่งเขาก็แบบว่าบ่ค่อยมีแล้วเนาะ แก่เมื่อล่ะ เหี่ยวแล้วก็หล่นหมดแล้วแห้งหมดแล้วนะคะนี่ อ่ะเก็บมาเก็บมา ไหนแม่จ๋าชิมสักอันสิ
This one is Wait, this is for you.
เอาลูกสวย
Yeah, look, joy.
ๆนี่สวยแล้วใช่ไหมนี่
And yes, I'm sorry.
อันนี้ สวย
You can try. Get good. Good.
เออ มันไม่ค่อยหวานแม่กินกาแฟมาเมื่อกี้
This one for Mama.
ได้อยู่
I can try.
Try เหรอ หวานบ่
There's bone inside. Here. Can jumping?
No นึก jumping
Here.
มันจะตก
Like that. Like that. Can help it.
หนูดูดีๆ จับดีๆเด้อ เดี๋ยวมาม่าไปปลูกผักกันนะ
Here.
อ่ะฮะ
Here. Here.
อะไรตัวใหญ่อะไร
Here.
เอาสวัสดีครับคุณผู้ชมก่อน เร็วๆสวัสดีครับคุณผู้ชม พาคุณผู้ชมมาเก็บเชอรี่ โอ้
Look. Yeah, make way.
หวาน
Make it way. Look here.
หวานปะป๊า
Look, grocery. Look here, the grocery coming.
เนี่ยปะป๊า
Look
ลูกข้างล่างเนี่ย หวาน
Papa.
เดี๋ยวให้ป๊าป๊ากับน้องอเล็กเก็บอยู่นี่ เดี๋ยวแม่จ๋าจะไปปลูกผักนะคะ ไอ
Here, Doya eating my cherry.
โอ้ น้องอเล็กว่าตัวใหญ่ มีหนอนมีบงเพิ่นว่ามากินอันเชอรี่เพิ่นนะคะ กะหลังจากเบิ่งเชอรี่บ้านยาดกๆมาแล้วนะคะ นี่ก็มาเบิ่งเชอรี่บ้านเฮาเนาะ
You want cherry?
ของเฮานี่คือหวานมากๆนะคะ แต่ว่าเสียดายนะเขาบ่ดกนะคะแล้วก็
You want cherry?
หลังจากที่เฮามาจากเที่ยวนะคะ เขาก็แบบว่าร่วงหมดแล้วเนาะ
Mama.
ปีนี้ก็บ่ค่อยได้กินนะคะสำหรับเชอรี่อยู่บ้านของเฮาเนาะ
Anything.
ก็เอามาฝากประมาณนี้แหละค่ะ
Look at me.
ป๊าป๊ากำลังตัดแต่งกิ่งเชอรี่นะคะ เพราะว่าเขาสูงนะคะ มา I help you finish ยัง
How old? The look at that. You do look nice.
โอเค
Now you can dry.
No, but you must
You cannot get it.
Here. You must help me first.
Achtung, yeah, now coming.
ถอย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  มันจะมาตกใส่ผักไม่จ๋าไหมนี่
Achtung. Heavy.
Yes, I know. โอ้ยกลัวมันตกใส่ผักอ่ะ
I told you heavy.
What you doing?
มันไม่เป็นไรหรอกป๊าฟ้าแต่กลัวมันตกใส่ผักไม่จ๋านี่ พอดีเลยแม่จ๋าได้ค้างทำถั่วทำไอ้
Ui.
ปั๊มคิงเนี่ย อ่ะโอเคหนูตัดใบออกลูก มา หนูตัดใบออกนะ แล้วก็เดี๋ยวแม่จ๋าจะไปตัดอย่าตัดกิ่งนะแม่จ๋าจะเอาไว้ทำค้างผัก โอเค
Can I help you?
อือฮึ